เก้าหาแต่ว่าบ่ได้ซื้ออันหาศูนย์แหม
ครับ
ลืมไปซื้อข้าวๆแหม
โอ้
ทั้งบ่มีเงินแน่ก็เลยเช่า
ครับ
เอาง่ายๆซะแบบว่า
มันบ่มีเงิน
ครับ
บ่ได้ซื้อคือตัวฮู้อยู่ว่า
เออ
มันสิออกเนาะ
เออว่าฮู้อยู่ว่ามันสิออกแต่ว่าเฮาก็บ่มีเงินซื้อนั่นเด้
แม่ก็เว้าแม่นแม่นมักออก้ห้าศูนย์เพราะว่า
โอ จังว่าพากันหัวกวนกันบ่ถือจักคน
<laughs> ว่าถือจักคนเนาะครับ
เออ
แต่ว่าบ่แม่นว่าสิมาฉลองแล้วเดี๋ยวนี้
แมรี่ก็ว่าถูก <laughs> แมรี่ก็ว่าถูกว่ะครับ
บ่
เลขสายด่วนมันก็บ่มาบ่
บ่ สายด่วนก็ศูนย์สี่เนาะ
เออ
มันก็บ่ถือตัวเนาะ
อืมมันออกศูนย์ห้า
ใจด่วนกันเนาะแต้มหนึงเนาะต้องขึ้นแต้มลงแต้มเนาะแม่เนาะ
เออ เออเขามามันสอนสี่เนาะแต่ว่าข่อยก็เมื่อยข่อยเมื่อยก็ว่าพากันเฮาก็เมื่อยจากกันตะแก้วก็เมื่อยบาง
นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ส่วนมันเขาอัน
โอ้อากาศมาดีครับ
เอาบอกว่าจะไปเล่นน้ำเหล้าอยู่
ก็ตะแก้วก็อีนี่เขาก็เมื่อ
แล้วเมื่อเราบอก
โอ
เมื่อกี้
เอ้ อ
ครับมาบ่ทันเพิ่นเนาะ
โอ้ ฟัง ของอันพ่อเกี่ยว รุดตกกลาง
เออ
ไม่สั่นกับเขาตูดของเราแม่นบ่แม่
อืม
เนาะเราให้อันหนึ่งสี่หนึ่งหากระแต้มเดียวได้ของเรา
เราว่า
เนาะ
อ่า
นะคะ
ก็เสียดายเนาะครับเนาะ
ที่ไรตัว
ฝันก็แม่นแม่นมันสิออกห้าศูนย์ห้าสิบ
มันฝันเห็นเขาอยู่เฮียนมันเป็นโดด
ครับ
นี่บ่ซื้อไปซื้อแต่เก้าหาบ่ได้บอกเขาดูไฟได้บอกอยู่นอกบาดนี้มันชอบมามัน
บอก เอาเจ้าคือบ่บอกเราคันบอกเจ้ากับเราสิได้โชคอยู่
มันดื่ม บอกแต่เก้าหาก็ซื้อแต่เก้าหา
อ๋อ บอกครับเลขมันครึ่ง มันเลขครึ่งเลยบ่เอา
บาดนี้มันอันบ่ได้ดื่มไหม
ค่ะแม่
ทั้งเจ้าของบ่มีเงินก็เลยบ่อยากซื้อไปแล้วเด้อบ่อยากบ่อยากให้ลูกซื้อนะ
บ่หาวบ่หาว
โอ้ยมันเบิดจะได้สองสามหมื่นเนาะข้อยก็จะได้เงินเนาะลูกข่อย
อ๋อลูกบ่
อยู่นอกน่ะ
โอ้ชื่ออะไร
ข่อยได้จะได้เขาจะว่าเขาเศร้าเรื่องหำบาทนี่เก็บเอาเด้อข่อยว่าเดี๋ยวนะสามหมื่นก็เก็บเอาข่อยว่า
เอาเงินสองหมื่นเกือบ
ข่อยบอกว่า
เพิ่นกันนักเลขคือกันบ่ลูก
มักคือกันได้เพิ่นน่ะมัก
มักเนาะ
ถ้าก่อนนี่โอ้ให้มันซื้อเป็นไทยได้ซุ่มนี่บางนี่มันหาพันน้องหมดก่อนนี่เนาะแปดศูนย์เออ
เออ เอาบ่ เอา เท่าใดแปดศูนย์บ่
บาดนี้มาซื้ออันเจ้าวะ ถือกุละเจ้าโอ้ยกลัว
บ่ นึกว่าสิได้ กินขนมขนมน้ำอยู่ว่าแม่นแนวตัวนี่
เอ้ยจัง
เขาให้สามสิบห้าหนึ่งเด้อในเว็บก็ได้
มันเบื่อเนาะน้ำเด็กเนาะอ่ะ
มันได้หน่อยโพด เขาเจ้าก็ฮู้จักเนาะตัวใดอันเนาะตัวใดถือไง ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเขาให้สามสิบสามสิบห้าเด้อ
ไอ้จังว่าหนาเลี้ยงเบิดแปดศูนย์เนี่ยทากรยังวะเป็นบัด
เสียดายเนาะแม่เนาะ
เออมันออกก็ออกน้ำก้นคนนี่แหม่
เสียดาย
เจ้าบ่ซื้อศูนย์แปดบอก
ซื้อยังเช้าบาท
ครับ
ซื้อกุละเช้าหนึ่งมาซื้อน้ำป่นมัน
ครับโอ้ยดีใจด้วยแม่เด้อ
บ้า
เออบัด
ไปยี่สิบบาทก็ยังถือว่าโชคดีดอกครับ
โชคดีก็บ่ดีใจก็ดอแล้วเนาะมันน้อยโพด
<laughs> ไม่ได้เต็มบ่ครับ
เจ้า
บ่เต็ม
อาแม่
น้อยโพด
กำ
เขาถือก่อนก็เขาหลายๆนิดหน่อยตรงนี้ก็ความอยู่นอก
ครับ
บ่แม่
เออแต่งวันนี้ก็ถือเราถือสองร้อยนึงบ่พอจะกลุ่ม
เนาะ
มันถือเบิดเทละหมื่นกว่าผมเนาะ
ครับ
ลูกคอยบอกกันนะ
หนูคือกันหนูก็เล่นหมดหลายอยู่แต่ว่าโอ้ขาดตัว เพราะว่า
ยังไงเสียเสียนี้พี่ว่ามีหอนแนวที่สู้กินนั่นล่ะ
เพราะว่า
ก็คือแท้แมรี่
ถ้าเจ้าคือบ่อยากเลขอันแต่หนูว่า
จัก
ตัวใดมันสิออกก็อันเอาอัน
อันอันเอาเบิด
ศูนย์หาว่าจันจ่ายเครื่องแน่จ่ายสามสิบแน่สามสิบห้าแน่แต่ละ
อ่า บ่ได้บอกเล็กน้อยมื้อนี้เด้นี่ข่อยบอกแต่หมู่เจ้า
ครับ
เออบ่ได้บอกเขาเด้ ข่อยบอกแต่หมู่เจ้า
เอาหนูว่าแม่
ข่อยไปเขาไปซื้อฟาดเก้าหาตัวเดียวอีเงินร้อยเดียวเนาะก็ไปฟาดเก้าหาตัวเดียวตัว
ครับ วันนาเอาไหมแม่ ก็ต้องเสียใจ
โอ้ยแม่ก็บ่เอาบ่ตุโตเนาะ
มันบ่มีเงินนี่มีเงินร้อยเดียว
บางแม่อันนี้ก็เจ็ดศูนย์ขึ้น
ครับ
ร้อยเดียวแต่แก้วหายทำดิ
ครับ
ขึ้นแต้มเดียวขึ้นแต้มเดียวนี่ก็แปดศูนย์ศูนย์แปดอะไรนี่
อือ เออ เออ เงินนายแต่ยังว่าโอ้
ที่นี้เลยพี่น้อง
อืม ว่าถือแล้วก็บ่ได้เงินดอกคันแนวนี้สู
ฝันเอาไหมแม่
อืม
ฝันอบตห้างเลขหรือบ่
แต่ว่าแม่สีกับฟันแม่นอยู่
ว่าท่านฝันเด้
ครับนี่นะคนฝันแม่นได้หา
อืม อืม
นี่แหละถือว่าแม่นอยู่
ศูนย์เลย
กูบ่ได้บอกสูอันกูพันพ่อสูนั่น
ครับ ครับ
อันงาหัวแดงเท่านี่
อ๋อ
มันก็แม่นเด้น้องมันหักเลขเจ้ามันฮอดเบิ่งบ่คัก
ครับ
ที่แม่นไม่เลขเก่าเด้
แต่หกสี่ครับ
หกสี่ห้า หกสี่ห้า
ครับ
มันออกหกสี่เนาะแม่เนาะ
อืม
เฮาผัดบ่เอาเฮาไปเอาของอันพ่อใหญ่อันเป่าแค้นน่ะนะ
เออ เอาพ่อใหญ่เป่าแค่นั้นน่ะแม่นเอาก็ถือเลขเก่าแปด อันเพราะว่าถูกมันงอลงมันเป็นเก่าเนาะเป็นเก่าเก่า
เอากะ พ่อแก้วเรียกคนเห็น
เออเพิ่นก็เลยว่าแปดศูนย์กับแปดศูนย์นำกันคนตัว
แปดหกแปดเก้าแม่เราว่าแม่พ่อแก้วนะ
เขาอ่านแต่หมดก่อนนั่นนะ
พ่อแก้วบ่ไปเอาอันหญ้าหัวแดงบ่ ไปบ่ บ่ไปเอาว่าว่า
เดี๋ยวไหนว่าท่านแน่นั่นอยู่น่าไก่สิออกอยู่
มือมือหนาเด้อ
เออมันไก่สิออกแน่ถอด
เอาใกล้ๆจังเอาบ่แม่
อืม แล้วขอเพิ่นเพิ่นสิบ่โกรธว่าขายจักเที่ยอีกอยู่บ่
กะ
ขออยู่อีเบิดปีนะบ่ให้ก็เลย
เดี๋ยวนอนนอนไปแล้วก็ขอบอกเพิ่นซะก่อน เนาะ
แต่ว่าอยู่เฮียงนี่ฝันฝันกิ่วอยู่เด้ฝันเห็นเพิ่นนี่กิ่วเลย
อ่ะ เอาหนูหนูว่าเจ้าฝันคิ้วหนูว่าเอ้าแม่สีคือฝันคิ้วเถอะเนาะหนูน่ะคิดว่าจังใดแม่ก็ต้องถือละหาศูนย์นี่
อืม อืม โอ้ไปไปซื้อเอาแต่เก้าหา
หนูเขียนหนูนั่นเจ้าหูบ่ทะเบียนรถหนูหนูนั่นซื้ออยู่แล้วสามศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์ เพราะว่าหนูซื้อทะเบียนรถหนูบอกเลยว่าหนูซื้อทะเบียนรถ แต่ว่าถามว่าถือว่าถือมันบ่กุ้มทุน
แม่น
มันบ่กุ้มทุน
มันว่าคุ้มมันหน่อยๆบ้านแห้งบาทสามสิบตัว
แม่นตัวอีหลี
ไหวเพราะว่า
อีหลี
ได้ซื้อยังบาทสามสิบตัวเด้อบาท
โอ้ยอย่าซื้อเท่ากันบาทสามสิบหนูบ่ซื้อเด้
ไม่เอาเปรียบมันค่ะโคตรคุ้มขายก็ได้ เฮ็ดบาทเฮาบาทเห็นว่าเฮาซื้อก็ได้
มัน บ่แม่นนะมันเป็นมาแต่ทางในพุ่นเด้
นะก็เป็นมาแต่ทางในนั่นจังว่าบ่อย
อือ แต่ว่าซุ่มเขามาปล่อยข้างนอก
เมื่อเจ้าซื้อจะไปสู่เฮาข่อยว่า
ข้างนอกเขาก็เฮ็ดตามคำสั่งผู้ทางใน
อีดีซื้อเลขมันมีศูนย์จักตัวเลยมีแต่หาแปดห้าแปดทั้งหมดดึกไปแปดสาม
บ่ เออ
ไปหัวจากไตวันนี้ออกมาเป็นบัตรมั่งเปิดถามบันกูหน่อยดี
บ่
เอ้ย
แล้วบ่จำพันหนึ่งเหรอ
เออกูเบิดดอยเดียวกูยังสิตายแล้วจังเนาะ ว่าแล้วข่อยเคยเบิดศูนย์แปดแล้วข่อยเบิดเงินพันหนึ่งไปพัดข่อยเกิดขึ้นมาได้ดี
บ่แม่
เออแต่ถ้ากูซื้อไว้ตลอดสองร้อย
แม่บ่ได้ซื้อหลายเนาะคันฝันแม่นก็บ่ได้ซื้อหลาย
เออ อาแม่นมันออกงวดนั้นบ่โอ้ยทั้งลูกทั้งเต้าพากันมีเบิดตัวมันออกแปดศูนย์งวดเขาซื้อน่ะ
ฝันแม่นอยู่แต่บ่ซื้อหลาย
อืมบ่เคยซื้อได้หรอก
ห้าบาทสิบบาทสิบ่แม่
อืมอืมบ่เคยซื้อก็เสีย เรื่องไรกับตัวละเท่าเบิดเท่านั้นล่ะ
สูงสุด
เออ บ่เคยหาเอ้ยจังจังเดีย
แต่ว่าคันฝันนี่ฝันแม่นเนาะ
อ่าโอ้ แต่ว่าก็ไม่จะบอกลูกเท่านั้นบอกอยู่นอกเท่านั้น
เห็นเขาซื้อหนักเลยบ่อยากซื้อเห็นลูกซื้อหนักก็เลยถอย
เออ ลูกซื้อ บอกกันนั่นซื้อเลยเศร้าโลด
จ้ะ จ้ะ
มันขุดเอาหรือมัน ขุดขาดนะบอกกัน
ว่าแล้วเนาะคันลูกซื้อเฮาบ่อยากซื้อหลาย
เลยว่าเงินเดือนสามหมื่นเก็บไว้ในฤดูไปเป็นดอกสองเดือนก็ได้แสนแล้วก็เศร้าโหวะ
เอาไปซื้อเลขหลายเฮาก็เสียดายเนาะแม่เนาะ
นี่แหละตัว
ใส่สติ
หาอยู่นี่เด้อเลยว่า
ครับ <laughs>
งัว
กันเลย
โอ้ยงัวแม่ลี่นะอ่อนแม่ สีงามขนาดเลยมีแต่ตัวอ้วนๆเดี๋ยวเบิ่งน้ำขางทางมันมีแต่ตัวจอยๆเลยแม่ อันเลี้ยงอันนี้คืออ้วนค่ะอ้วน
แม่เพิ่นเลี้ยงสมบูรณ์เนาะหญ้าเพิ่นก็หลายหลาย
เลี้ยงไปตามมันนี่แหละ
หาเบิ่งเลขมักของแม่ลี่เด้อครับเด้อ
แม่ส
โอ้ยแม่สี
ี
โอ้ยเพิ่นอยู่นำกันแม่ลี่กับแม่สี
ไปแล้วคิดว่ามันสิยังหายอยู่เลยดิ
ครับโอ้แม่ว่าหายังแม่นบ่
อ๋อ
ยัง
ครับ
เลยก็ยังหาย
มักคือหนูแท้ <laughs> หนูก็มักหาคือกัน
โอ้แม่เขียนให้เป็นห้า ศูนย์เจ็ดบ่ครับ
อืม
เลขมักตองวดซื่อ
อืม
เออนี่มันต้องห
ครับ
ๆเอาเดี๋ยว
ครับ
ที่สุด
ให้
เพราะว่าหามันยังอยู่เลยแหละ
แม่ลี่เพิ่นเขียนให้ห้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะหาในเรือบ่แม่มั่นใจครับ
เหลือ
ถามว่ามักตัวใดผู้อันผู้ใดที่เขามาเบิ่งในคลิปกะ
อืม
ฮู้อยู่ว่าแม่ฝันเพิ่นว่าคันฝันแบบนี้
แม่กับฟันแม่นแม่นเนาะ
มันสิมักออกหาศูนย์
พันนั่นนั่นบ่ค่อยเห็นซื้อหลายดอกแม่สิบบาทห้าบาทไม่จะ
สอง
ครับ
ให้ลูกซื้อ
ต่อสู้
เพราะว่าเขาเคยซื้อน้ำเขาก็ซื้อน้ำแม่ตัวเล็กหน่อย
ครับ
อ๋ออันอันพูดนี่ลูกผู้ผู้
ลูกชาย
ผู้ใหญ่ผู้น้อย
ผู้กลาง
อ๋อผู้กลาง
ผู้ใหญ่มันตาย
ค่ะ โอ้ผู้กลางเนาะเจ้าได้ลูกเป็นตาผู้หูเนาะแต่ละคนเนาะ
สามคน
ขยันขันแข็งทุกคนเนาะครับ
เนาะ เป็นตาหูเบิ่งแต่ละคน
เฮ็ดหน้าอยู่สักคนแกเฟี้ยงมาก
ผู้นี้เหรอ
เออ
ให้หน้าอยู่พุ่น
มันเดี๋ยวเมียคนอยู่สักคน
เอาแล้ววันนี้อันโอ้เพิ่นก็เที่ยวมาสิบ่
อ่า
อ๋อเพิ่งมาให้แม่
อ่า
อันนี้ง้อง้อแม่ง้อเพิ่น
งัวทั้งงัวแม่ทั้งงัวมันหันละ
อ๋อเอาก็ดีตัวเนาะ
เลี้ยงน้ำกัน แม่เลี้ยงขาลูกคือเก่านะลูกกับขาแม่คือเก่านะ
ครับ
แม่คือดีแท้เลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งก็ดูก็อ่อนแท้ได้แบบนี้เนาะแม่
อ่า อ่าเลี้ยงไว้ตัวเนี้ยบ่มีก็พอได้จอม
ครับ
พอได้นั่น
นี่ตัวต้นอ้วนสมบูรณ์
แต่ว่า พี่น้องอันที่อาทายงัวให้เบิ่งนี่ก็คือให้พี่น้องเข้าใจเนาะว่าอาชีพของคุณแม่ก็คือเฮาก็อยู่แบบเชาวไร่ชาวนาเนาะแม่เนาะ
อืม
อยู่แบบบ้านๆเฮานะคะท่านผู้ชม
บ้านเฮานี่ล่ะอยู่ไปตามภาษานี่ล่ะเออ
สบายสบาย แต่ว่าหูบ่งัวมันบ่แม่นราคาถูกเด้อแพงซะเด้อแต่ละตัว
มักเฟี้ยงกินอะไรออกยามมื้อเช้าคือกันหันมาแต่พุ่นก็ติ้ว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 มาก็ของของเฟี้ยง
เป็นได้ไล่ออกบ่
ครับ
เออเอาไล่ออกไปล่ามก็บ่อยากกินเดี๋ยวหาแต่ของแก
เครื่องใหม่เนาะครับเนาะมันหอม
ไม่เจ้าก็มักบ่
มันมักงัวซุ่มนี่เฟี้ยงมันร้อยสองร้อยก็พอกินเด้
ครับ
เอาแจมาว่านก็รถมื้อนี้ก็รถแจมา
ป้า
ปัดไปเลย
ปากกาแดงมาใส่บัดนะ
เอ้าแต่ที่นี่ก็เจาะรถมาหารถมองนั่นแหละมองที่เอาสมดนั่นแหละเอ้าหนูว่าดีได้มันกินเครื่องบางเครื่องมันยังบ่เมื่อย
อืม
ไปเลี้ยงแหม
แม่น
เพราะว่าเจ้าก็
มันมักเฟียง
ย่างไปมันก็สิเมื่อยเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
อันจักโตก็ทั้งหมดนี่
สี่โตมีสองสาม
สี่โตเขาให้มูลค่าเท่าไหร่แม่
มันก็สิต้องเป็นแสนผมบอก
สี่โตว่ามันมันจ่ายแสนไปเลยเนาะว่ะ
เออเออมีสองสาม
อู้
ออกปีนี้ก็สิสามพุ่นละ
สามโตเลย
อืม
เอ้ยรวยแล้วอีแม่บ่ได้
เชื่อแม่เลี้ยงแค่ถ้าแปดตัวเก้าตัวไม่ขาย
แต่ก่อนน่ะ
ขายเมื่อยแกก็มันได้งวดเถอะกี่ขั้นเลี้ยงมันดื้อก็ขาย
แต่ว่าพูดถึงว่าคำพอดีซ้ำนี่อันเลี้ยงหลายมันเมื่อย
โอ้ยบ่ขายมันบ่มีหม่องไว้แล้วแต่พัดแม่เลี้ยงงัวจะมันฟงจนว่าให้แม่เนาะ
ว่า
ว่าจังไดจึงมาเลี้ยงงัวทนทานก็ได้
มักเนาะแม่เนาะ
จังสิไปอิหยังล่ะเขามาไปรับจ้างอิหยังก็บ่ได้
ครับ ครับ
เขามีแต่สิออกส่งหางัวเท่านั้นเนาะ
ครับคุณแม่เพิ่นก็ให้เขียนให้ตัวนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ
เขียนให้
ให้จับวินวินแล้วเด้อครับเจ้า
เขียนให้นี่บ่ได้ฝันนะพี่น้องแต่ว่าเป็นเลขแบบว่าให้ต่องวดก่อนให้พี่น้องเป็น
อืม
คุณแม่ยังบ่ฝันเนาะ
แนวทางก่อน
อืม
ถ้าแม่นฝันจังสิมาถามเพิ่นใหม่ดอกจังสิเว้าสู่ฟังเนาะแม่เนาะ
อืม
คุณแม่เพิ่นก็ฝันแม่นเมื่อกี้เพิ่นก็ได้ห้าศูนย์มันมักออกตัวนี้ห้าศูนย์ออกอีดีเนาะครับเนาะ
เจต่างว่าแล้วเขียนลงแหน่หาศูนย์นะเขียนลงแล้วแม่ยานมันออก
อืม แม่นบ่เลขแปดศูนย์เฮาซื้องวดก่อนนี่เลย
ครับ
ดังคักแท้แต่มาจังสิได้
ครับ
เนาะแม่เนาะงวดก่อนเนาะ
เออ
โอ้ถ้าออกแปดศูนย์นาะครับเนาะเพราะว่าเขาไปเอาตอนกลางคืนนี่แต่แปดศูนย์
เออ มันไม่ออกตัวนั้นบ่ลูกซุมนี้มีเงินเบิดเลย
<laughs> ครับ <laughs> จัดหนักเลยบ่ครับ มันมาออกจนหลัง
เขาเห็นหมู่ฝันเนี่ยเขาก็ไปเห็นว่า
ครับ
ท้องเป็นหันเด้
ครับ
มันเด็กมันก็อยู่หันนะแต่ว่าเฮาอะซื้อบ่เป็นมันบ่ออกงวดอะเนาะ
ครับ
แม่นแม่น
มาออกจนหลังเนาะครับเนาะ
บ่แม่นคือเฮานั่นคำว่าเฮาไปเอาแต่รอบแรกผัดเฮาผัด
แต่แม่เฮาไปเอาแต่หกสี่เฮาถือเลยเด้
ครับ
หก
ถ้าแม่น
แมน
หกสี่ห้าเนาะ
เฮาซื้อได้ตัวนั้นแม่เออถ้าแม่นเอาแต่เฮาเอาที่แรก
ครับ ตอนกลางเว้นเขาไปเอาเนาะครับเนาะ
วันนี้ เออ วันนี้เฮาไปเอาซ้ำอีกมันโดนโอ้ยกล้วยขี่
ครับ
มันไปตัวสี่
อันบ่แม่นแฟนคลับนั่นบอกว่าให้ไปเอาก็เลยไปบัดนี้พี่น้องให้ให้เข้าใจแล้วสิได้ไปเอาเธอแค่เธอเดียวพอ
อืม
เอาไปเอาแค่เธอเดียวพอถือบ่ถือก็ตามก็ตามเพิ่นให้หั่นล่ะคันเพิ่น
อืม
แต่เพิ่นสิหายเฮาก็ได้ค่ะเพิ่นบ่หายเฮาก็บ่ได้ต้องเข้าใจ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของแม่สีเด้อครับเด้อประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็ไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัล แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางการลงทุนก็มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคด้วยครับเด้อการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับความฝันของแม่สีเดี๋ยวแอดมินจะไปตามให้อีกเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคโชคมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ